เสนอโดย ใหม่น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมาไม่รุนแรงไม่เผ็ดไม่แสบปาก
อยากรู้ใจเธอมีฉันหรือเปล่า อยากรู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ก็เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย ร่ำร้องเรียกภายในใจ เท่านั้น ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจ ว่ารักเธอ
แค่สองเดือนอะทุกอย่างที่แบบ
ทำเช่นไร
ผ่านมาในเนี้ย
ให้เธอรู้ว่าในใจ
มันคือความฝันบูหมดเลย
ฉันรักเธอ
ท่านผู้ชมครับและนี่คือสมาชิกคนล่าสุดที่เดินจากบ้านในค่ำคืนนี้ครับคุณบูกฤษไตรรัตน์ครับ เอา เอาบูมาเอางี้ บู เอาสิบวินาทีอยากทักทายใครเอาแฟนคลับคุณเยอะเหลือเกินเอา เอาดีๆเอาตรงนี้เอาจับมือหน่อยเอาเอา โอเคโอเค โอเคโอเค ฮะ อะไรอะไรอะไรเอาละครับเอาละครับเอาละครับบูเวลาเรามีไม่มากนะครับโอเคได้ทักทายกันหอมปากหอมคอแล้วท่านผู้ชมก็คงจะเห็นบูเองก็คงจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีแฟนคลับไม่น้อยเลยนะครับเอาใจช่วยคุณอยู่มากมายนะครับแล้วก็คุณเป็นคนสมาชิกในบ้านที่โชคดีกว่าคนอื่นอีกหลายหลายคนเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับในช่วง Inside Big Brother คืนนี้เราจะคุยกันในประเด็นเหล่านั้นแต่สิ่งแรกที่อยากจะถามบูย้อนไปก่อนเลยเมื่อเจ็ดวันที่แล้ววันอาทิตย์ที่แล้วเลยอันนี้คาตาพี่เลยพี่เห็นหน้าบูเลยทันทีที่ประกาศชื่อว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อมีบูอยู่ด้วย ไม่ไม่ฟังพี่เลยดีกว่า ฟังใช่ไหมได้ยินใช่ไหม <laughs> ทันทีที่ประกาศชื่อก็มีบูอยู่ด้วยพี่เห็นบูสะดุ้งตกใจเหมือนไม่อยากเชื่อเหมือนเหมือนยังไงคิดอะไรอยู่ตอนนั้นครับ
อ๋อตกใจครับเพราะเอ่อ ก่อนก่อนที่จะเสนอชื่อกันทั้งอาทิตย์เลยก็เอ่อ จำได้ว่าคุยกับนกอะครับได้คุยคุยกับนกแล้วนกก็บอกว่าโอ๊ยบูโชคดีเพราะกลับเข้ามาในบ้านแล้วเพื่อนๆเขาเสนอชื่อไม่ได้บูได้อยู่สองอาทิตย์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อคือเข้าใจผิด
บูก็เลยตกใจใช่แต่ถ้าคือโดนเสนอชื่อมันไม่ได้ซีเรียสครับแต่แค่ตกใจเพราะนึกว่า
อ่า ตกเข้าใจผิดนั่นเองแต่ถ้าไปอ่านกฎบ้านแล้วจะพบว่าไม่ใช่จริงๆอาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกที่เข้าไป
ใช่ ใช่ก็ไปฟังนก
อ๋ออ๋อตกใจเรื่องนั้นอ๋อ โอเคแต่ก็ก็ประคองตัวอยู่มาอย่างมีความสุขจนมาถึงวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะบูบูโชคดีคือคือเข้าไปแล้วก็ออกมาจากบ้านนั้นไปต่างประเทศนะฮะกลับมาแล้วออกมาใหม่คือเดี๋ยวกลับเข้าไปอีกคุณเป็นสมาชิกที่เข้าเข้าออกมากเหลือเกิน
จะดีหรือไม่ดีไม่รู้ครับพี่ก็
คือ มองมองในมุมมุมไม่ดีมุมไม่ดีที่ยังนึกไม่ออกนะมุมไม่ดีไม่รู้มันอาจจะมีเพราะมันเป็นผลทำให้คุณออกมาวันนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจแต่มุมที่ดีก็คือคุณได้เห็นความเป็นไปของของโลกข้างนอกถูกต้องไหมอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
ก็ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคุณรู้เลยว่ากระแสข้างนอกเขาเขามองคนในบ้านยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเมื่อคุณออกมาแล้วรู้ขนาดนี้การกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งคุณไม่ได้ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์เลย
ไม่ได้ใช้ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่อยากจะใช้เพราะเอ่อมันจะไม่แฟร์กับเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับ ก็
โอ้
ก็แบบ ทุกอย่างที่บูได้รู้มาบูเก็บไว้กับตัวเองเลยก็ไม่อยากจะเอ่อทำตัวเหมือน
คุณ
รู้มากกว่าคนอื่นที่อยู่ในบ้านนะ
อ่าอ่าถูกแต่ว่าโอเคโดยกติกาห้ามเล่าเรื่องราวข้างนอกให้คนในบ้านฟังถูกไหมครับแต่ว่าเมื่อคุณรู้ว่าข้างนอกเขามองมองเกมยังไงแล้วเนี่ยคุณไม่ดัดแปลงตัวเองเพื่อให้ได้ประโยชน์จากตรงนี้เลยเลยหรือหรือลองแล้วแต่ไม่สำเร็จหรือไม่คิดเลยหรือยังไงฮะ
ก็ตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่บูเข้ามาในบ้านอ่ะบูก็เป็นตัวบูตลอดเลยบูไม่เคยพยายามเป็นคนอื่นเลยบูก็จะ
ครับ อืม
คือรู้ว่าเป็นเกมใช่ไหมครับแต่แต่เกมของบูก็คือเป็นตัวบู
อืม อืม
แล้ว แค่ที่อยากจะทำอ่ะที่ที่สมัครเข้ามาในบ้านแค่อยากจะให้บีบีทั่วประเทศ
อืม
ได้รู้จักตัวบู
อืม
แล้วก็ยอมรับบู
อืม
แค่นั้นนะครับ
จริงๆจริงๆถ้าเรามองในแง่นะครับท่านผู้ชมบูถูกเสนอชื่อครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ถูกเสนอชื่อจากเพื่อนสมาชิกในบ้านนะครับเป็นเรื่องผิดกติกาบีบีเสนอชื่อเขาเขาเลยออกมาแต่เสียงโหวตจากแฟนคลับส่งเขากลับเข้าไปเพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ที่ที่พฤติกรรมในบ้านของบูนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอกลับเข้าไปอีกครั้งไม่รู้อะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าการที่ออกมาทำให้เพื่อนมองอีกอย่างหรือเปล่าทำให้เราต้องออกมา
ก็ ก็มีคิดอยู่เหมือนกันครับว่าที่บูได้ออกไปแล้วเพื่อนๆเขาก็น่าจะรู้ว่าบูอาจจะรู้กระแสของเขาด้วย
จะเป็นการเอาเปรียบเขาก็เลยอยากกันนั้นเลยมั้ง
ก็ ใช่ ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ก็
จำใจ ถ้างั้นไปดูกันไหมว่าเขาคิดยังไงถึงเสนอชื่อคุณบูอ้าวเดินมาทีนี้ครับไปดูนะครับอ่ะมองมองที่จอได้เลยครับเราจะดู
ได้ครับ
วี ที อาร์ นะครับว่าเพื่อนๆเสนอชื่อบูได้เห็นใด
บูค่ะบางครั้งการทำงานกับบูยากจังเลยค่ะ เพราะว่าบูเป็นคนทำงานละเอียด มันก็ดีที่ได้ผลงานที่ดี แต่นกกลัวว่าภารกิจมันจะไม่เสร็จอะค่ะ มันทำให้ภารกิจเสร็จช้าไปนิดนึงค่ะ
คุณบูครับก็ เช่นเดียวกันเป็นเหมือนเป็น เหตุผลเดียวกันครับก็คือคนเราเหลือน้อยแล้วก็โอ้กลัวว่าภารกิจแล้วก็กิจวัตรประจำวันบางอย่างที่น้องบูไม่เคยได้ช่วยเหลือก็ โอ้กลัวเรื่องนี้ครับผม
คุณบูครับ ในบางภารกิจเล่นมากเกินไปทำให้งานช้าครับ
นั่น ตกลงมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่บูออกมาข้างนอกได้เปรียบนะเขามองว่าทำภารกิจเชื่องช้าเล่นมากไป กลัวภารกิจจะไม่สำเร็จคือถ้าพูดสั้นๆคือเฮ้ยบูขี้เกียจไปหน่อยอะเขามองอย่างนั้นว่า
ก็ถ้าถ้าบอกว่าบูขี้เกียจเรื่องภารกิจอะไรเงี้ยบูคิดว่าเอ่อ บูไม่เห็นด้วย
อ่า
แต่ที่บูขี้เกียจบูยอมรับที่เรื่องเก็บบ้านอะไรเงี้ยบูไม่
ขี้เกียจเก็บบ้านแต่ในภารกิจไม่ได้ขี้เกียจอ่าฮะ
ใช่บูไม่ค่อยชอบทำ ภารกิจบู ชอบบูจะบูต้องทำให้ให้เต็มที่อยู่แล้วให้สำเร็จนะครับ
แต่เรื่องเก็บบ้านหมายถึงความสะอาดความเรียบร้อยอันเนี้ยอันเนี้ย เมื่อกี้บอกเองยอมรับเองว่าขี้เกียจคือไม่ทำ
ไม่ใช่ขี้เกียจแต่แบบ แบบเรื่องถูบ้านเช็ดกระจกอะไรเงี้ยบู
ไม่ค่อยได้ทำ
รดน้ำต้นไม้บูไม่ค่อยทำเพราะบูบู
ซึ่ง ชีวิตจริงก็ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้อยู่
ใช่ครับ
นี่คือการแสดงตัวตนจริงๆคือเมื่อชีวิตจริงไม่ทำเราก็เลยไม่ทำ ถึงแม้ว่าถ้าเขาบอกเฮ้ยบูถ้าบูทำนะคนจะรักทั้งประเทศเลย
แต่ถ้าถ้าเขาบอกให้ทำกันเหมือนตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คนบูก็ทำบูก็ทำอาหารบูก็เช็ดกระจกบูก็ทำไปแต่เมื่อก่อนที่แบบมีคนเยอะๆบูก็ไม่ค่อยทำ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม บูจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วที่บูเดินออกมาเนี่ยพี่สัมภาษณ์บูเรื่องอะไรบ้าง จำได้ป่ะ
จำได้นิดหน่อยครับ
อ่าจำจำเรื่องอะไรจำได้ว่าอะไร
<laughs> ก็ที่ที่ที่เรื่องล็อบบี้ใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่สิเรื่องอื่นสิ
อ๋อไม่ใช่
เรื่องผู้หญิงอะเรื่องผู้หญิงอะพี่ถามบูว่าอะไร
เอ่อ อ๋อเรื่องแฟนเหรอครับ
อ่าคราวแรกพี่ถามบูเรื่องอะไร
ก็เด็กก็บอกว่าบูไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ตอนนั้นพี่ถามบูเรื่องติ๊กหรือเปล่า
ฮะ
อ้าวเฮ้ย
ติ๊กเหรอ
เออพี่ถามป่ะ
ถาม
พี่ถามว่าอะไรครับ เอาแล้วจำได้ไหม
ก็เรื่องบูกับติ๊กก็ มี ที่ที่ข่าวเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเปล่าก็
ถามว่าว่าคิดไงติ๊กใช่ไหมแล้วบูตอ่บพี่ว่าอะไร
ใช ว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อแล้วถ้าวันนี้ถ้าวันนี้พี่ถามอีกทีอะ ถามคำถามเดิมตอบว่าอะไร
ก็เหมือนเดิมครับ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นน้องสาวครับ
อ่า เป็นน้องสาว
ครับ
แค่นั้นนะ โอเค มาถึงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วง insight นะฮะช่วง insight มีเวลาคุยอาจจะอาจจะคุยรายละเอียดลงไปเยอะแยะเพราะว่าบูต้องยอมรับนะว่าบูเป็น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 ผู้ชายที่มีเสน่ห์เสน่ห์แบบหนึ่งของบูคือเวลาบูอยู่ อยู่ใกล้ผู้หญิงเวลาเล่นอะไรกุ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยมันน่ารักแล้วมันโดนใจใครหลายคนแต่มันอาจจะมีบางคนมองยังไงไม่รู้แหละเดี๋ยวค่อยคุยกันช่วง insight พอมีเวลาตอนนี้บูมาร่ำลาเพื่อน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 ในบ้านกันก่อนนะครับโอเคด้วยครับมีเวลาเล็กน้อยที่จะร่ำลาเพื่อนพี่เชื่อว่านี่คือคือครั้งสุดท้ายแล้วล่ะบูออกไปวันนี้ถ้าหากว่าพรุ่งนี้บูกลับเข้ามาใหม่พี่จะลาออกจากการเป็นพิธีกรเลยมันเป็นไปไม่ได้
เหมือนกัน
<laughs> โอเคเอาบูร่ำลาเพื่อนครับน้องๆครับ อ่าบูอยู่นี่อย่างปลอดภัยแล้วครับเราจะล่ำลากันอีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆนะครับอ้าวบูอยากมีใครอยากคุยกับบูบ้างในบ้านเหลือสี่คน
มา
เรียงไป
อ้าว
ไม่มีใครอยากคุยเลย
โอ้ป๋าเอง
งั้นกลับบ้านก่อนแล้วกัน
โอ้ no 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 no
เดี๋ยว อ้าวพี่โอกันเลยนะนั่งอยู่ครับพี่โอจะคุยอะไรกับบูครับ
ครับก็ ให้บูดูแลสุขภาพดูแลตัวเองมากๆแล้วก็ออกไปแล้วคงได้เจอกันเราไปโยโย่กันครับผม
โยกแน่นอนแน่นอน เอาให้เขาคุยกันว่า
โอเคนั่นคือพี่โอนะครับอ่าข้างๆอ่านกครับนกจะคุยอะไรกับบูครับ
เอ่อ
บอกว่าวันนี้บูหล่อกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วไม่ได้แต่งหน้า
อ่านี่ใครแต่งหน้าให้เนี่ย
แต่งเองครับ
เหงื่อแตก
แต่งเองอ๋อ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นด้วย
<laughs> อ่าติ๊กล่ะครับติ๊ก
Tag team
ฮะ
Tag team ค่ะ
แปลว่าอะไรฮะ
ไม่ต้องพูด อะไรอีก tag team
Tag team tag team
ทีมคือ
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่
อ๋อนี่เป็นโค้ชของเราใช่ไหม
ขนมด้วยเราเห็นขนม
tag team อันนี้เป็นโค้ชลับติ๊กบู บูติ๊กจะมีโค้ชลับคือ
ใช่
tag team
จะมีบูมีติ๊กและมีเจฟด้วยครับ
ค่ะ
tag team ก็คือ
อ๋อมีเจฟอีกคน
อยากกินขนมในมือขอได้ไหม
เป็นทีมเดียวกันครับ
อ๋อโอเคมีเจฟอีกคนนะครับโอเคครับข้างๆติ๊ก
ตาขอขนม
ค่ะ
บ
เร็ว
โบ
อม อ้าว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 บอมเบย์
อ้าว ป๋า
ขอขนมในมืออ่ะหิวมากเลย
อ้าวบอมเบย์อยากพูดอะไรกับกับบูครับ
ขนมในมือ
โบ ก็ให้โบโชคดีวันนี้ดีใจที่เห็นบูยิ้มออกไป เจ๋ง
มาตามบูนะ
เจ๋ง โอเคต่อไปบูครับบูพูดอะไรทิ้งท้ายกับเพื่อนๆครับ
ป๋า
ดู
ก็เดี๋ยวบูจะกลับบ้านเอ่อเดี๋ยวบูจะเปิดคอมแล้วจะบูจะบูจะเอาภาพ
yeah
G-Shock ไปใส่
โบ
Screen Saver นะ
no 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 no
<laughs>
เออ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 
ก็เดี๋ยวเราเจอกันแล้ว
yeah
เออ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 
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนดูทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเออ
ติ๊ก ติ๊ก
ติ๊กอ้าวติ๊ก
อะไร
ก็บูรู้ว่าติ๊กคงอยู่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีบูอ่ะ
อ่า
แต่ก็ทนหน่อยนะ
อ๋อ no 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 no
โอ้โห
ฉันอยู่ได้
ไม่ คุณเล่น tag team ติ๊ก tag team
เอา tag team tag team เออโอ้ยคมคมมากคมจริงๆโอเคครับมีอะไรอีก
Tag team
อ้าว
ไหม
มีพี่โอ
ครับผม
ครับมองตรงนู้นเลยครับบู
พี่โอ
ฮะ
ครับ
ก็ กินขนมทุกคืนให้ดังๆดังกว่าเดิมนะ
เออ
เอ้ย
ทำไมไม่ทำไมไม่พูดแล้วว่าโอ้คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีบูไม่พูดเหรอ
เอาให้เยอะๆเลย
Oh no no no
โอเค
no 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 no
เอาละครับเวลาน้อยครับเวลาน้อยครับ
อ้าวนก นก ก็บูไม่อยู่แล้วอ่ะก็วีนเยอะๆเลยนะ
ได้ได้โอเคเลย
คุณเล่น
โอเคน้องๆครับเวลามีเพียงเท่านี้นะครับแต่สำหรับน้องทั้งสี่คนเดี๋ยวพี่ต้องกลับมาเจอกับเรานะครับในช่วงเวลาสำคัญเดี๋ยวเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
บู
โอเคนะครับนี่คือบูท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวมากมายที่ ยังอยากจะคุยกับบูอยู่แต่ว่าเวลามีน้อยเหลือเกินนะครับเอาว่าติดตามใน Inside Big Brother คืนนี้มีเรื่องสำคัญมี แหมเกริ่นสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีเมลถึงบู จากสวีเดนเดี๋ยวจะให้ตอนช่วง Inside โอเคครับและนี่คือบูลาไปก่อนเดี๋ยวหลังโฆษณามาติดตามเรื่องราวการเสนอชื่อในห้องเปิดใจสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากซิสเทมมา มาสด้า บี ที ห้าสิบ
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Big Brother ไอ ที วี Thailand นะครับกับการเสนอชื่อในห้องเปิดใจนะครับวันนี้ถือเป็นครั้งสำคัญเพราะว่านี่เป็นการเสนอชื่อครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขามีอยู่ด้วยกันสี่คนหลังการเสนอชื่อในวันนี้สัปดาห์หน้าใครก็ตามออกมาหนึ่งคนจะทำให้เหลือสามคนสามคนที่เหลือนั้นมีโอกาสเป็น The Winner นั่นหมายความว่านัยยะสำคัญคือการเสนอชื่อวันนี้ถ้าใครไม่ถูกเสนอชื่อไม่ถูกประกาศชื่อเขานั่งแท่นรออยู่แน่นอนครับตอนนี้เราจะเข้าไปในห้องเปิดใจนะครับสมาชิกคนแรกรออยู่ในห้องเปิดใจแล้วครับ นกครับได้ยินเสียงพี่ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับมีเวลาไม่มากนะครับนกจะต้องเสนอชื่อสมาชิกที่ต้องการให้ออกจากบ้านสองคนพร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆพอได้ใจความพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะนกเสนอติ๊กนะคะ เก้าสิบสอง วันแล้วค่ะที่เรารู้จักกันมา แต่นกคิดว่าน่าจะเป็นเพราะนิสัยของเราที่ต่างกันค่อนข้างที่จะมากค่ะทำให้เราไม่รู้จักกันมากเท่าที่ควรค่ะนกเสนอคุณบอมเบย์นะคะความจริงป๋าก็ดีทุกอย่างอะค่ะ เพียงแต่ว่านกรู้สึกว่าบางครั้งเขาเก็บอารมณ์มากจนดูน่ากลัว แล้วนกเริ่มจากความรู้สึกที่มีกับเขาหนึ่งร้อยแต่พออยู่ไปเรื่อยๆมันกลับลดลงเหลือแค่เจ็ดสิบอะค่ะนกว่านกว่าป๋าเหมือนนกตัวหนึ่งที่เกาะต้นไม้ตัวหนึ่งแล้วพร้อมที่จะสละต้นไม้ต้นนี้เพื่อที่จะไปหาต้นใหม่ที่เขารู้สึกว่าใหญ่กว่าแล้วก็มีอาหารมากกว่าค่ะ
โอเคครับตกลงนกเสนอชื่อติ๊กและบอมเบย์ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สมาชิกคนต่อไปที่กำลังเข้ามาในห้องเปิดใจนะครับคุณโอ้ครับ โอ้ได้ยินเสียงพี่ไหมครับ
ได้ยินครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับโอ้รู้แล้วนะครับว่าต้องเสนอชื่อสมาชิกในบ้านสองคนที่ต้องการให้ออกจากบ้านพร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆพอใจใจความพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับผมคนแรกก็น้องติ๊กครับก็เราเหลือในบ้านกันน้อยแล้วก็บางทีน้องติ๊กอาจจะไม่มีเหตุผลในการที่จะตัดสินใจในการทำภารกิจบางอย่างครับผม ครับผมแล้วก็คนที่สองหมอนกครับสำหรับ กิจวัตรประจำวันอาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยก็ เราเป็นห่วงเรื่องส่วนนี้ครับเพราะเราเหลือคนน้อยแล้วครับผม
โอเคครับตกลงโอ้เสนอชื่อติ๊กและนกถูกต้องนะครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผ่านไปแล้วสองคนนะครับเหลือสมาชิกอีกสองคนที่จะเข้ามาในห้องเปิดใจนะครับสมาชิกคนต่อไปนี้ กำลังเข้ามาครับ ติ๊กได้ยินเสียงพี่นะครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับติ๊กจะต้องเสนอชื่อสมาชิกในบ้านสองคนที่ต้องการออกจากบ้านพร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆพอได้ใจความถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ก็เป็นพี่โอค่ะ เพราะว่าพี่โอไม่ค่อยช่วยเหลืองานบ้านเลย แล้วก็พี่นกชอบยีนค่ะ
โอเคครับเท่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอันว่าติ๊กเสนอชื่อพี่โอและนกถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงสมาชิกคนสุดท้าย ที่กำลังเข้ามาในห้องเปิดใจนะครับ โอเคครับบอมเบย์ครับบอมเบย์คือสมาชิกคนสุดท้ายในบ้านที่จะเสนอชื่อในห้องเปิดใจนะครับมีเวลาไม่มากครับสำหรับบอมเบย์ที่จะเสนอชื่อสมาชิกในบ้านสองคนที่ต้องการให้ออกจากบ้านพร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆพอได้ใจความพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ ก็คนแรกนะครับก็คือคุณนกนะครับก็คือก็จะมีความมั่นใจในบางครั้งนะครับทำให้เราทำงานด้วยยากครับแล้วก็คนที่สองนะครับคุณติ๊กครับในบางกิจกรรมน้องเขาก็จะเล่นจนเกินไปครับ
โอเคครับตกลงบอมเบย์เสนอชื่อนกและติ๊กถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ผลการเสนอชื่อตอนนี้ออกมาแล้วนะครับหลายๆคนที่คอยจดตามอยู่เรื่อยก็ลุ้นนะมันมีจังหวะการพลิกผันที่ที่อาจจะออกแบบอื่นแต่สุดท้ายก็กลับมาออกอีกแบบหนึ่งหลายๆคนอาจจะไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไม่แน่ใจครับผลเป็นอย่างไรพวกเรารู้แล้วแต่ในบ้านยังไม่รู้ผมจะต่อสัญญาณเข้าไปในบ้านอีกครั้งเพื่อจะบอกเขาครับ จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับมันน้อยลงไปเรื่อยๆตอนนี้เราเหลือกันอยู่สี่คนนะครับ
ครับ
มันมี ใจความสำคัญสาระสำคัญของการเสนอชื่อในวันนี้ที่พี่จะย้ำให้น้องๆทุกคนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือ ใครก็ตาม นี่คือการเสนอชื่อครั้งสุดท้ายของพวกเรา เข้าใจนะครับ สัปดาห์หน้าออกไปหนึ่งคนเหลือสามคนสามคนนั้นคือขึ้นแท่นรออยู่แล้วนะครับจะไม่มีการเสนอชื่อจะรอผลโหวตจากประชามติจาก Big Brother ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นนี่คือการเสนอชื่อครั้งสุดท้าย ผู้ใดก็ตามที่ไม่ถูกเสนอชื่อในวันนี้คุณขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสามแน่นอนนั่นหมายถึงมีโอกาสเป็น The Winner นะครับส่วนใครถูกเสนอชื่อก็ต้องรอลุ้นว่า ประชามติจาก Big Brother จะว่ายังไง พร้อมที่จะฟัง การประกาศชื่อแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ โอเคครับ
ครั้งที่เก้า
ฟังให้ดีนะครับ นี่คือการเสนอชื่อครั้งสำคัญครับสมาชิกคนแรกที่ถูกเสนอชื่อด้วยเสียงสูงสุด ให้ออกจากบ้าน Big Brother หลังนี้
เรื่องธรรมดา
ได้แก่ วันนี้ไม่มีใครยกไม้ยกมือไม่มีใครพยักหน้า คนนั้นคือ คุณนกครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณถูกเสนอชื่อนะครับ ถ้าคุณจำได้เหมือนที่พวกเราจำได้ คุณ ถูกเสนอชื่อทุกครั้งของการเสนอชื่อ ตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งสุดท้ายครับ สมาชิกอีกหนึ่งคน ที่ถูกเสนอชื่อด้วยเสียงสูงสุด
หนู
ได้แก่
หนูเองแหละหนูรู้
คุณ ติ๊กครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ดูเหมือนจะเป็นเพียงครั้งที่สองของติ๊กใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ประสบการณ์จากการเห็นเพื่อนๆถูกเสนอชื่อก็น่าจะทำให้ติ๊ก พอจะเข้าใจและคุ้นเคยกับมันได้ ไม่แพ้หมอนก นะครับนี่คือการ ขับเคี่ยวกันของคุณสองคน
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ โอและบอมเบย์นะครับคุณติดหนึ่งในสามแน่นอน แต่หนึ่งสัปดาห์ที่เหลือจากนี้ อยู่ที่ Big Brother ทั่วประเทศจะเลือกให้ใครอยู่ระหว่างนกและติ๊ก สิ่งเดียวที่พี่จะต้องพูดกับน้องๆก็คือ ใช้ชีวิตให้มีความสุข เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เป็นตัวของตัวเองให้มากคิดให้ดีนะครับนี่คืออาทิตย์สุดท้าย ทุกวินาทีของการใช้ชีวิตของคุณทุกการพูดการกระทำการตัดสินใจการคิด ทุกลมหายใจของคุณถูกจับตาจาก Big Brother ทั่วประเทศและนี่คือผล จะประกาศในสัปดาห์หน้าว่าใครจะอยู่เป็นสามคนสุดท้าย ขอให้โชคดีที่จะกลับมาพบกับเราอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีจากใจจริงครับวันนี้ ลาเพียงเท่านี้ครับน้องๆทุกคน
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันด่าฉันเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมครับเกมละครชีวิตจริงเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายใกล้ๆจะสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแต่โค้งนี้คือโค้งสำคัญครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้อยู่ที่ประชามติของ Big Brother ทั่วประเทศที่จะเลือกให้ใครอยู่ต่อและใครออกมาซึ่งมีผลทำให้เหลืออยู่ในบ้านสามคนที่จะเป็นสามคนสุดท้ายที่มีโอกาสเป็น The Winner เพราะฉะนั้นโหวตตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับ ต้องโหวตนะครับสำหรับแฟนคลับที่เอาใจเชียร์คนที่คุณชื่นชอบอยู่โหวตดังนี้ครับถ้าคุณต้องการให้นกอยู่ต่อ พิมพ์ บี บี หนึ่ง ถ้าต้องการให้ติ๊กอยู่ต่อพิมพ์ บี บี สอง ย้ำอีกครั้งนะครับต้องการให้นกอยู่ต่อพิมพ์ บี บี หนึ่ง ต้องการให้ติ๊กอยู่ต่อคุณต้องพิมพ์ บี บี สอง แล้วส่งเข้ามานะครับที่ สี่ แปด สาม แปด สาม แปด สาม นะครับ ส่งเข้ามาอย่างที่คุณเคยส่งนะครับแล้วเราจะประกาศผลในสัปดาห์หน้าครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าสุดท้ายแล้ว The Winner จะเป็นใครไม่ว่าจะชนะด้วยเสียงเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามรายการนี้อยู่คงเข้าใจได้ว่านี่คือเกมในที่สุดเมื่อเกมจบเราคงต้องยอมรับผลการตัดสินไม่ว่าผู้ชนะจะเป็นใครจะถูกใจเราหรือไม่ก็ตามและนี่ก็คือเกมละครชีวิตจริงของพวกเขาทั้งหมดครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบการถ่ายทอดสดได้ใหม่สัปดาห์หน้าใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายอีกไม่กี่ใจเราจะรู้แล้วว่าใครเป็น The Winner วันนี้ลาไปเท่านี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
บูจะได้รับเช็คของขวัญมูลค่า ห้าหมื่น บาทจากสินเชื่อ Capital OK กรมธรรม์จากฟินันซ่าประกันชีวิต เครื่องฟอกอากาศไบออนแอร์ เอ็ม พี สาม iRiver รุ่น เอ็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย
เก็บความทรงจำดีๆของพวกเขาไว้กับ บี บี Systema อัลบั้มรายได้มอบให้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก สั่งจองวันนี้ได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง